ซาอุดิโปรลีก ลีกฟุตบอลแห่งดินแดนตะวันออกกลางอันมั่งคั่งและเร่าร้อน เมืองที่มีแต่เศรษฐียินดีจ่ายไม่อั้นเพื่อให้ซูเปอร์สตาร์ไปเตะฟุตบอลให้ดูกันถึงที่ มันกลายเป็นความท้าทายใหม่ๆ ของนักเตะด้วยเงินอันมหาศาล แต่ผ่านไปแค่ปีเดียวก็เหมือนว่าตลาดจะวายซะแล้วครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอทำไมนักเตะถึงย้ายหนีจากลีกซาอุ หลังจากทีมชาติซาอุดิอาระเบีย โชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลโลก ลีกซาอุก็พยายามเติบโตแบบก้าวกระโดด พยายามยกระดับตัวเองให้ดูยิ่งใหญ่ ไม่ให้แพ้กาตาร์ที่เพิ่งเป็นเจ้าภาพเวิลด์คัพไป พวกเขาเปิดด้วยการคว้าตัวซูเปอร์สตาร์ของโลกอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดไปเล่นที่นั่น การไปถึงของนักเตะระดับนั้นสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทุกที่ พร้อมกับเรียกสปอตไลท์ในโลกฟุตบอลทุกดวงไปจับจ้องที่นั่น โรนัลโดไปเล่นกับอัลนาเซอร์ด้วยค่าตัวมากที่สุดในโลกที่ราวๆ 3 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือสัปดาห์ละ 133 ล้านบาทไทย พร้อมกับชีวิตความเป็นอยู่สุดหรูหราราวสุลต่าน จากนั้นเนี่ยหลายๆคนก็พากันตามมาอีกเป็นขบวนครับ คาริมเบนเซม่า เนย์มาร์ เอ็นโกโลกองเต้ ริยาดมาเลส ซาดิโอมาเน่ โรเบโตเฟมิโน จอร์แดนเฮนเดอร์สัน และอีกมากมายหลายคนครับ นี่คือการทุ่มทุนเพื่อต้องการที่จะยกระดับลีกในประเทศของตัวเอง เม็ดเงินมากมายที่มหาศาลจนยากจะปฏิเสธ โดยเฉพาะนักเตะหลายๆคนที่อยู่ในช่วงท้ายของอาชีพค้าแข้งแล้ว จะมากอบโกยเพื่อชีวิตในบั้นปลายซะหน่อยก็คงไม่เสียหายนะนำไปสู่การตบเท้าเข้ามาของนักเตะมากมาย ไม่ใช่แค่นั้นครับซาอุดิอาระเบียยังออกกฎหมายเพื่อสร้างแรงจูงใจนักเตะระดับโลกให้อยากย้ายมาเล่นที่นี่มากขึ้น ด้วยการให้นักเตะเหล่านั้นไม่ต้องจ่ายภาษีให้ประเทศจากรายได้มากมายเหล่านั้นเลย หากคุณไม่เห็นภาพอัตราสูงสุดที่บุคคลต้องเสียภาษีให้กับรัฐในประเทศไทยของเราคือ 35% หรือถ้าไปดูในอังกฤษนักฟุตบอลเนี่ยต้องเสีย 47% แทบจะครึ่งหนึ่งเลย แล้วในซาอุนักฟุตบอลเนี่ยไม่ต้องเสียแม้แต่แดงเดียว ใครล่ะครับจะบอกปัดโอกาสแบบนี้ได้ลงคอ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันหอมหวานขนาดนั้น แต่พอเข้ามาจริงๆกลับเจอแต่ความขมขื่น ตอนนี้นะครับนักเตะหลายคนเริ่มมีข่าวว่าอยากย้ายกลับมาเล่นในยุโรป คนที่ถูกสื่อพูดถึงมากที่สุดคือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เขาย้ายจากลิเวอร์พูลมาเล่นในซาอุ จากการชักชวนของเพื่อนเก่าอย่างสตีเวนเจอราร์ดที่ย้ายมาคุมทีมอันเอติฟากโดยที่เฮนโดเนี่ยครับได้รับค่าเหนื่อยถึง 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันเหมือนจะดูดี มันเหมือนจะสบาย มันเหมือนเป็นความท้าทายใหม่ๆ แต่เฮนโดและนักเตะอีกหลายคนกลับไม่มีความสุขและก็อยากย้าย อย่างแรกครับคือความท้าทายของลีก มีรายงานว่านักเตะหลายคนเห็นว่ามันมีความห่างชั้นมากเกินไปกับนักเตะท้องถิ่นและคุณภาพของลีก มันจะมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วได้เล่นในลีก Easy Mode แบบนี้มันไม่ดีเหรอ อยากให้ลองนึกภาพตัวเราเองนะครับ ได้โอกาสไปทำงานที่ง่ายๆ แล้วรับเงินแรกๆเนี่ยมันก็จะดีครับ รู้สึกว่าแบบนี้ก็ง่ายดีครับรับตังไป แต่พอไปสักพักมันต้องรู้สึกแน่นอนไม่มากก็น้อยครับ ไฟมันจะเริ่มมอดลงไปจากความง่ายและความจำเจของงาน แล้วย่อมมีสายตากดดันมาจากคนรอบข้างแน่นอน ว่าทำไมเองถึงได้เงินค่าจ้างเยอะกว่ากันแบบมหาศาลขนาดนั้น แฟนๆก็จะคาดหวังว่าได้เงินขนาดนี้เนี่ยมันต้องทำได้มากกว่านี้สิ แฟนบอลแค่อยากจะเข้ามาดูนักเตะดังๆเล่นครับ แต่พวกเขาไม่ได้มอบความรักให้ เพราะมันไม่ได้มีความผูกพันอะไร พวกเขารู้สึกอยู่แล้วว่านักเตะมาที่นี่เพราะเงิน ไม่ใช่ใจที่มีให้ทีมของพวกเขา พวกเขาก็ไม่พร้อมที่จะให้ใจนักเตะเหมือนกัน เข้ามาดูนักเตะดาราและก็ไป ไม่จำเป็นต้องเข้ามาเชียร์ในสนามมันทุกนัด สารพัดแรงกดดัน สารพัดความคาดหวัง มันมีหอกที่ทิ่มแทงเข้ามา พร้อมๆกับเงินรายรับมหาศาลเหล่านั้นอย่างแน่นอนครับ อีกเรื่องครับที่ทำให้นักเตะหลายคนเนี่ยเริ่มไม่ไหว คือการปรับตัวที่นั่นเป็นประเทศที่เป็นรัฐศาสนา มีข้อห้ามทางศาสนาหลายข้อเป็นกฎหมาย มันเลยทำให้ต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตอย่างมากลำพังตัวนักเตะเนี่ยก็แย่อยู่แล้วครับ แต่บางคนเนี่ยที่เอาครอบครัวไปด้วย มันก็ยิ่งยากไปใหญ่ สภาพบ้านเมือง กฎหมาย ศาสนา ความเชื่อ ความเป็นอิสระ อาหารการกิน วัฒนธรรมใช้ชีวิต ย้ายบ้าน ย้ายโรงเรียน มันแตกต่างไปหมด พอต้องตามสามีไปทำงาน ไปอยู่ที่นั่นนานๆ มันก็ยากมากๆ กับการต้องปรับตัวใช้ชีวิต อีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้การแข่งขันในลีกซาอุเนี่ยมันอีหยังวะมากๆครับ นั่นก็คือ 4 ทีมยักษ์ใหญ่ อันอาลี อันนาเซอร์ อันฮิลาน และอันอิติฮัดพวกเขาเนี่ยมีเจ้าของเดียวกันทั้งหมด เจ้าของเดียวกันกับนิวคาสเซิลแค่ฟังก็ฮะแล้วครับว่า 4 ทีมเนี่ยเจ้าของเดียวกัน มันจะเตะกันยังไงไม่ให้แอบหัวกันเนี่ยลำพังในยุโรปยูฟ่าเนี่ยก็แทบจะไม่โอเคแล้วครับที่ 2 ทีมที่มีเจ้าของเดียวกันจาก 2 ประเทศ มาแข่งกันในรายการยูฟ่าแต่นี่แข่งในลีกเดียวกัน แล้วการแข่งเนี่ยมันจะไปโปร่งใสได้ยังไงล่ะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ บางทีมอย่างอันเอติฟาที่มีเจ้าของเป็นกระทรวงกีฬาของประเทศ มันก็แบบเฮ้ยได้เหรอวะเอาหน่วยงานรัฐเนี่ยมาเกี่ยวข้องก็ได้เหรอ กลับมาที่เฮนโดครับ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าเขาจะกลับมาเล่นในยุโรปให้ได้ เพราะไม่ไหวแล้วกับสัญญา 2 ปีที่เซ็นไป ตอนแรกก็มีข่าวกับหลายทีมในอังกฤษ อาร์เซนอล เชลซี รวมถึงทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูล แต่รายงานบอกว่ามีปัญหาเรื่องภาษีในอังกฤษที่กฎหมายระบุว่าชาวอังกฤษที่ออกไปทำงานต่างประเทศ ถ้ากลับมาก่อนครบ 1 ปี รอบปีภาษีจะต้องเสียภาษีในอังกฤษด้วย ไม่ว่าจะมาถาวร หรือมาในฐานะสัญญายืมตัวเลยทำให้เป็นเหตุว่าหากเฮนโดจะกลับอังกฤษจริงๆ เขาอาจจะต้องจ่ายภาษีมากกว่า 7 ล้านปอนด์หรือราวๆ 311 ล้านบาท แค่เห็นตัวเลขก็ตาเหลือกแล้วครับ จะเอาที่ไหนมาเสียให้ ตอนนี้ครับก็เลยมีข่าวบอกว่าเฮนโดเนี่ยก็เลยพิจารณาที่จะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นนอกอังกฤษแทน และเป็นยูเวนตุสในอิตาลีที่มีโอกาสมากที่สุด สถานการณ์จะเป็นอย่างไร ก็ต้องตามดูกันต่อไปครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่เฮนโดเท่านั้นครับที่อยากย้ายออกคนที่ได้ค่าเหนื่อยสูงเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศ อย่างคาริมเบนเซม่าก็ไม่เอาด้วยแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตมากนักเพราะก็นับถือศาสนาอิสลามอยู่แล้ว แต่การเล่นที่นั่นมันขาดความท้าทาย มันไม่สามารถกระตุ้นความกระหายของเขาให้ออกมาได้ เมื่อเขาเฉื่อยชา ผลงานทีมย่ำแย่ มีสตาร์ขนาดนี้แต่ไม่ติด top four แฟนบอลก็ยิ่งมาโจมตี และยิ่งคาดหวังกับเขา ผลงาน 24 นัด 15 ประตูในทุกรายการ มันอาจจะไม่มากพอ สื่อก็โจมตี แฟนๆ ก็ไม่เอา แม้แต่โค้ชก็ยังมองว่าเขาทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ มีปัญหากับสโมสร การที่เบนเซม่าจะย้ายออกมาอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้ครับโรเบโต ฟิมิโนก็มีข่าวเหมือนกันนะครับเขาเพิ่งจะออกมาจากลิเวอร์พูลแค่ไม่กี่เดือน แถมยังเปิดตัวสวยๆ ด้วยการกดแฮตทริก แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเขามีความสุขเลยครับ เพราะว่ายิ่งเล่นฟอร์มของเขาก็ยิ่ง drop จนแฟนบอลของทีมเนี่ยตั้งคำถาม แม้เขาจะไม่ใช่จอมถล่มตะข่าย แต่นักเตะระดับอดีตแชมป์พรีเมียร์ลีก อดีตทีมชาติบราซิล กลับยิงประตูในลีกซาอุไม่ได้อีกเลย หลังจากแฮตทริกนั้น รับเงินขนาดนี้ทำไมเล่นไม่ได้ตามความคาดหมายเลย ก็เลยมีรายงานว่าหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะในตุรกีพร้อมจะรับเขากลับไปครับ นอกจากนี้ครับเนย์มาร์ก็ไม่เว้น ตอนเขาย้ายมาที่นี่มันเป็นข่าวใหญ่ไม่น้อยหน้าโรนัลโด้เลยครับ เนย์มาร์เซ็นสัญญากับอัลฮิลาลและทีมของเขาก็กำลังจะนำเป็นจ่าฝูงของลีกในตอนนี้ โอกาสเป็นแชมป์สูงมาก แต่ฟอร์มของทีมนั้นเนย์มาร์แทบไม่มีส่วนร่วมเลย เขารับค่าเหนื่อยสูงพอๆกับเบนเซม่าเป็นรองแค่โรนัลโด้คนเดียว มีบ้านหรูให้อยู่ มีซุปเปอร์คาร์ให้ขับ ทีมอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง เขาย้ายมาแบบอู้ฟู่ แต่ลงไปเตะแค่ 5 นัด ยิงได้ 1 ลูก เขาก็ดันไปเจ็บหนักจากการไปเล่นทีมชาติเมื่อเดือนตุลาคม และต้องพักยาวถึง 10 เดือน เท่ากับว่าทีมจ่ายค่าเหนื่อยให้เขารักษาตัวยาวๆเลยครับ แถมไม่มีเขาทีมก็ลุ้นแชมป์แบบนี้เนี่ยจะซื้อมาทำไม ไม่ใช่แค่นั้นครับ เนย์มาร์ยังขึ้นชื่อเรื่องการชอบปาร์ตี้ แต่ปาร์ตี้กลับเป็นข้อห้ามของประเทศซะอย่างนั้น แม้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะพอหลับตาให้ข้างหนึ่งกับพวกบุคคล VIP ทั้งหลาย แต่มันก็ไม่เป็นอิสระเท่าไหร่ครับสำหรับเขาก็คงอึดอัดไม่น้อย เนย์มาร์อาจจะเบื่อลีกนี้เร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้ครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ย้ายมาแบบไม่ใช่สตาร์ บางคนมาด้วยอายุที่น้อย ก็ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีแบบคนอื่นๆ แถมยังถูกตัดชื่อจากการลงทะเบียนนักเตะเพราะสโมสรไปดึงนักเตะต่างชาติมาเกินโควต้า นักเตะที่ชื่อไม่ดังหลายๆคนก็อยากจะย้ายกลับยุโรปในเร็วๆนี้เหมือนกันครับมีรายงานนะครับว่าลีกซาอุเนี่ยก็พยายามปรับตัวแบบไม่รู้จักเขต พวกเขาพยายามจะสร้างการแข่งขันมากขึ้น เริ่มตั้งแต่ลีกล่างของประเทศ โดยเตรียมจะปรับกฎหลายๆข้อ เพื่อเสนอเงินดึงดูดนักเตะที่มีความสามารถจากทั่วโลก ให้อยากมาเล่นในลีกรองๆของพวกเขามากขึ้นครับเพราะมองว่าหากเน้นให้แข็งแกร่งจากรากฐาน มันก็จะดีกับการแข่งขันในลีกบนไปด้วย ดึงดูดให้แฟนบอลเข้ามาในสนามมากขึ้นได้ในอนาคต แน่นอนว่าทีมในซาอุเนี่ยสายป่านยาว มีท่อน้ำเลี้ยงเป็นบ่อน้ำมันอยู่แล้ว พวกเขาไม่หมดเงินง่ายๆแน่ มีเงินทุนอัดฉีดหล่อเลี้ยงให้ลีกเติบโตได้อยู่แล้วครับ แต่คำถามที่ยังคงมีมาตลอดตั้งแต่ช่วงที่โรนัลโดย้ายมาใหม่ๆ คือคำถามที่ว่าการใช้เงินดึงดูดผู้เล่นมาแบบชั่วครั้งชั่วคราว มันจะทำให้ลีกของพวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้น และดึงให้มีคนมาสนใจดูได้จริงๆเหรอครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ